สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือสวนโสมนะครับ หน้าหนาวก็ไม่มีอะไรแล้วครับ แข็งไปหมด ดินก็แข็งครับ โสมก็เหี่ยว ใบมันเหี่ยวเฉยๆนะครับ แต่ด้านใต้โสมยังไม่เป็นไรครับ ก็เรียกว่าเป็นโสมแช่เย็นเลยนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวครับโสมก็เลยเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ นี่นะครับสวนโสมก็เป็นอย่างนี้นะครับ กว่าจะได้ มาประกอบยา ให้เราได้ดื่มกินก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มีเยอะมากเลยครับ เขาทำเป็นยกล่องแบบนี้นะครับ โสมที่นี่ ใบแห้งหมดแล้วครับ เพราะว่าเจออากาศเย็นครับ นี่ครับบรรยากาศสวนโสม ก็จะมีสแลมคุมแบบเพื่อนๆเห็นนะครับ ยาวมากครับ เยอะมากเลยครับ หน้าหนาวเราไม่ต้องหยดน้ำนะครับ เพราะว่าอากาศมันเย็นครับ นี่ครับถ่ายให้เพื่อนๆเห็นครับ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนสงสัยว่าสวนโสมหน้าตาเป็นไงก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ นี่ครับ เป็นโครงไม้หมดเลยครับสวนโสมที่นี่ เนี่ยครับบรรยากาศช่วงนี้อากาศหนาวโสมก็พอหน้าร้อนแล้วโสมก็จะผลิใบเหมือนเดิมครับบรรยากาศมีอากาศเย็นๆครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็รวยๆปังๆทุกคนนะครับผม